สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Channel Peerada Saratin อีกเช่นเคยนะคะ เหมือนอย่างเคยเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้โปรแกรมเกี่ยวกับสื่อดิจิทัลทางสังคมศึกษานะคะ โดยโปรแกรมที่เราเลือกมาในวันนี้ก็คือ Formative นะคะ หรือเข้าไปที่ www.goformative.com นะคะโปรแกรมนี้มีอะไรน่าสนใจนะคะ โปรแกรมนี้เหมือนโปรแกรมที่จะสร้างข้อสอบย่อยๆออกมา ให้นักเรียนของเราได้ทำนะคะ ค่ะ เป็นตัวข้อสอบที่นักเรียนสามารถเข้าไปทำได้เลย แล้วก็สามารถตรวจผ่านโปรแกรมนี้ได้เลยนะคะ ก็แรกเลยนะคะ เราเข้ามาเราก็สามารถกดที่ Sign up Teacher Sign up for free ได้เลยค่ะจากนั้นเราก็กดลงทะเบียนของเราให้เรียบร้อยนะคะเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้มาก็ให้เรากดที่ accept เลยได้เลยนะคะ เป็นการตกลงค่ะจากนั้นนะคะก็จะขึ้นหน้านี้มานะคะ ก็ให้เราเลือกว่าเราต้องการ I work in a school หรือว่า I do not นะคะ ในที่นี้จะเลือกเป็น I do not แล้วกันนะคะ ก็นี่ค่ะให้ใส่ first name กับ last name ก็เป็นชื่อนามสกุลของคุณครูได้เลยนะคะ แล้วกด let's go ค่ะค่ะ ก็หลังจากที่เราลงทะเบียนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้เลยค่ะ เป็นหน้าแรกเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีเมนูอะไรขึ้นบ้างอันแรกเลยคือ add your title here นะคะ ก็คือเหมือนให้เราใส่ชื่อวิชาที่เราจะสอนค่ะในที่นี้เราก็จะใส่เป็นวิชาสังคมศึกษานะคะ ค่ะ ก็หลังจากใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวโปรแกรมก็จะเซฟให้อัตโนมัติ ถ้าคุณครูสอนวิชาคณิต คุณครูก็พิมพ์คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ พละศึกษาได้เลยนะคะต่อไปเรามาดูตัวที่ edit นะคะ edit ก็เหมือนตัวให้เราเข้าไปแก้ไขข้อสอบค่ะ แบบหลังจากที่เราทำข้อสอบเสร็จแล้ว หากเราต้องการเข้าไปแก้ไขก็สามารถกดแก้ไขที่ edit ได้เลยค่ะ ต่อไปก็คือ assign นะคะ ก็เหมือนเป็นการประมวลผลหลังจากเราทำข้อสอบเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนเป็นลิงก์ เอาลิงก์ไปให้นักเรียนได้ทำอีกทีค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ View Response นะคะ ก็เหมือนกับการที่นักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว ตัวคะแนนนะคะ ก็จะขึ้นมาโชว์ที่หน้าต่างของคุณครูเลยค่ะตรงนี้นะคะที่เราเห็นเป็นรูปตานะคะ คือเป็นตัว preview นะคะ เมื่อเราสร้างข้อสอบแล้วเราก็จะสามารถกดดูได้ค่ะถ้าเราสร้างข้อสอบแล้วนะคะ ตัวข้อสอบของเราก็จะขึ้นมาตรงนี้ในที่นี้คือเรายังไม่ได้สร้างนะคะ ก็จะยังไม่มีอะไรขึ้นมาค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวโปรแกรมFormative กันเลยนะคะให้เราคลิกที่ to add new content นะคะเมื่อขึ้นหน้านี้มาค่ะเราก็จะเจอคำว่า add content add content ในที่นี้ค่ะ ก็เหมือนกับหัวเรื่องนะคะ ที่จะสามารถใส่ลิงก์ได้ ใส่รูปภาพ ใส่ text box หรือใส่วิดีโอ หรือเป็นไวท์บอร์ด ตรงนี้อยู่ที่คุณครูจะเลือกสอนเลยค่ะว่าคุณครูต้องการแบบไหน แต่ว่าในที่นี้วันนี้นะคะ เราจะมาสอนเรื่องตัวรูปภาพค่ะ ใส่ image ตรงนี้ก็นะคะ ก็จะเป็นการที่ให้เราเลือกใส่รูปภาพ เราสามารถอัปโหลด picture อัปโหลดจาก document หรือว่า pick a Google Drive หรือว่า take a photo ได้นะคะ ตรงนี้อยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะเลือกเอารูปมาจากไหนนะคะ ในที่นี้เราจะ อัปโหลด picture นะคะ อัปโหลด picture ก็ถ้าสมมุติว่าเรามีรูปเรื่องของสังคมศึกษาของเราแล้ว เราก็หาได้ค่ะ จากในรูปกดเปิดได้เลย หรือว่าอัปโหลด document นะคะ ก็จะ เป็นเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่มีรูปภาพในเครื่องของเรานะคะ เราสามารถพิมพ์หาได้ค่ะ อย่างเช่น สังคม ศึกษา มันก็จะขึ้นรูปภาพมาให้เราเลือกนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าอยากให้แบบเห็นชัดๆเลยเราจะดูว่ารูปภาพแบบไหนจะมีขึ้นมาบ้างนะคะ แผนที่ ก็จะมีแผนที่ขึ้นมา อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกนะคะว่า เรื่องที่เราจะสอนหรือว่าคำถามที่เราจะตั้งกับนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ค่ะ ก็ในที่นี้นะคะ เราจะลองสอนทำข้อสอบในเรื่องของ อาเซียนนะคะ เราก็ไปโหลด ก็รอโหลดนะคะ นี่รูปภาพมาแล้ว เราก็กด add image ได้เลยค่ะ เมื่อเรา add image ของเรามานะคะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ เราก็ไปที่เพิ่มนะคะ เพิ่ม text box เหมือนเป็นหัวเรื่องว่าเราต้องการที่จะสอบหรือว่าสอนนักเรียนเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อที่เราตั้งนะคะ ก็คือข้อสอบวิชาอาเซียนศึกษาจำนวน เดี๋ยวกี่ข้อ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ทีหลังว่าเราจะทำไปทั้งหมดกี่ข้อนะคะ เมื่อเราได้หัวข้อวิชาแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มคำถามที่เราจะถามนักเรียนเลย ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ว่าเราต้องการตั้งคำถามแบบไหน ในที่นี้เดี๋ยวเราลองมา free response ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละอันที่มีให้เราลองใช้ดูค่ะ add มานะคะ เราก็จะเจอกับหน้านี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคำอธิบายต่างๆนะคะ แล้วก็ กด next ไปก่อน เข้าใจแล้ว เราก็มาเริ่มตั้งคำถามเลยนะคะ คำถามของเราก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้งว่าอะไรนะคะ แล้วก็ตัว add a correct answer เนี่ยก็จะเป็นเหมือน ตัวคำตอบที่ถ้าสมมติว่าเราพิมพ์ไปแล้วนักเรียนพิมพ์มาตรงกันอย่างนี้ นักเรียนก็จะได้คะแนนนะคะ อาจจะเป็นคำถามง่ายๆที่ยังไม่ต้องยากมากนะคะ เพราะว่าหากเราใส่คำถามยาวๆไปแล้วนักเรียนพิมพ์มาไม่หมดอย่างนี้ นักเรียนก็จะไม่ได้คะแนนค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตั้งคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะเป็นคำถามสั้นๆ ในที่นี้ก็ตั้งว่า สีของธงอาเซียนหมายถึงอะไรบ้าง แล้วก็ให้อธิบายสั้นๆนะคะ เพื่อที่ให้นักเรียนไม่ต้องตอบยาวมาก อย่างนี้เราก็เฉลยในคำตอบว่าสีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินหมายถึงความสันติสุขและมั่นคงนะคะ อันนี้ก็คือคิดว่านักเรียนน่าจะตอบได้ตรงประเด็นนะคะ ก็คือถ้าพิมพ์มาตามนี้นักเรียนก็จะได้คะแนนไปเลยค่ะ ค่ะ ก็เมื่อเราตั้งโจทย์เสร็จนะคะ ตรงนี้เราสามารถกดดู preview ได้นะคะ ก็เหมือนกับที่นักเรียนเปิดมาแล้วก็จะเจอในรูปแบบไหนอย่างนี้ที่เราตั้งไปนะคะว่าสีของธงอาเซียนหมายถึงอะไร แล้วก็ให้อธิบายสั้นๆ นักเรียนก็สามารถพิมพ์ตอบเลยค่ะ อย่างนี้ก็จะเป็นสีเหลืองหมายถึงความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญนะคะ กดปิดไปก่อน เดี๋ยวต่อไปเรามาเพิ่ม ต่อไปนะคะ เรามาเพิ่มคำถามด้วยตัว multiple choice นะคะ ก็เป็นตัวคำถามที่ เป็นปกติที่เราเจอบ่อยๆนะ คือ มีช้อยมาให้เลือกแล้วเราก็ใส่คำตอบที่ถูกลงไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ และตรงนี้ก็เป็นคำตอบตามปกติที่เราต้องตั้งเลยค่ะ อันนี้ก็คือเราตั้งโจทย์เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย อาเซียนประกอบด้วยกี่ประเทศนะคะในที่นี้เราก็ใส่ไปคำตอบ 12 10 11 9 หรือว่าเราเพิ่มตัวเลือกให้มันเยอะขึ้นไปอีกเพื่อที่แบบว่าให้นักเรียนยากไปอีกนะคะ เพราะคำถามเรายากมาก ก็สามารถหลอกนักเรียนได้นะคะใส่ไปเลย 15 โอเค เมื่อเราได้ช้อยแล้วก็โจทย์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมที่จะต้องติ๊กข้อที่ถูกนะคะเดี๋ยวเรามาดูพรีวิว อันนี้ก็จะเป็นข้อแรกสีของธงอาเซียนหมายถึงอะไรบ้าง อธิบายสั้นๆ ข้อที่2อาเซียนประกอบด้วยกี่ประเทศ ก็นักเรียนก็สามารถเลือกตอบได้อย่างนี้นะคะ มาต่อไปอันที่3 multiple selection นะคะดูว่ามีอะไร ตัว multiple selection นะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถเลือกได้หลายคำตอบจะเหมือนกับตัว multiple choice แต่ว่า multiple choice จะต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องข้อเดียว แต่ว่าอันนี้จะสามารถเลือกได้หลายคำตอบนะคะ เราก็ตั้งโจทย์นะคะว่าประเทศใดคือประเทศสมาชิกอาเซียน ในช้อยของเรานะคะ เราก็สามารถใส่ตัวที่เป็นสมาชิกของอาเซียนไปทั้ง5ประเทศก็ได้ค่ะ แล้วเราก็หลอกอีก5ประเทศก็ได้ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เลือกช้อยที่ถูกอย่างเช่น ข้อแรกเป็นฟิลิปปินส์ มาเลเซีย กัมพูชานะคะ นักเรียนก็สามารถติ๊กได้ทั้ง3ข้อเลย แต่ว่าถ้านักเรียนติ๊กไม่ครบ มันก็จะไม่ถูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวคำตอบที่เราเลือกนะคะ ก็คือมีไทย ลาว สิงคโปร์ อังกฤษ เวียดนาม ไอร์แลนด์ ฮ่องกง กัมพูชา ก็คือเราจะใส่ตัวคำตอบที่มีมากกว่าหนึ่งคำตอบ แล้วก็ตัวหลอกเพิ่มไปด้วยนะคะ ก็เพื่อที่ให้นักเรียนเลือกได้หลายคำตอบว่าประเทศใดบ้างที่อยู่ในที่เป็นสมาชิกอาเซียนนะคะ เดี๋ยวเราลองมากดดู preview นะคะ ก็คือทำไปแล้วกดดู preview ไปได้เลยค่ะ อันนี้ประเทศใดบ้างคือประเทศสมาชิกอาเซียนในที่นี้คำตอบที่ถูกของเราก็คือไทย ลาว สิงคโปร์ เวียดนาม ไอร์แลนด์ แล้วก็กัมพูชา เอ้ยไม่ใช่ไอร์แลนด์นะคะ กัมพูชามี1 2 3 4 5ประเทศนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราต้องติ๊กคำตอบที่ถูกของเราไว้ด้วยนะคะ เวียดนาม ไม่ใช่ฮ่องกงกัมพูชา1 2 3 4 5ตัวหลอกของเราก็คืออังกฤษไอร์แลนด์แล้วก็ฮ่องกงอันนี้คือไม่ใช่ประเทศที่อยู่ในอาเซียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มคำถามต่อไปนะคะ ต่อไปก็มาเพิ่มเป็น short answer นะคะ ก็เป็นคำตอบสั้นๆ ที่ให้นักเรียนพิมพ์ตอบสั้นๆนะคะ อย่างเช่นถามเกี่ยวกับพศอย่างเช่นอาเซียนก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่ หรือว่าอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศก็จะเป็นข้อสอบคำตอบสั้นๆ ที่ให้นักเรียนได้ตอบนะคะ อย่างนี้ตัวคำถามเราตัวอย่างนะคะ คือปฏิญาณกรุงเทพก่อตั้งขึ้นพศใด ก็ตัว correct answer ของเราก็คือพศ 2510ตรงนี้ก็คือเป็นเฉลยแล้วถ้านักเรียนตอบถูก ถ้านักเรียนตอบมาว่าพศ 2510 ก็คือจะได้คะแนนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มคำถามต่อไปเลย เรามาดูที่ true or false นะคะ ก็เป็นคำตอบถูกหรือผิด อันนี้เราตั้งเป็น อันนี้เราตั้งว่าพนมเปญเป็นชื่อเมืองหลวงนะคะ เป็นชื่อเมืองหลวงของประเทศเราใช่หรือไม่ในที่นี้เราตอบว่า on false แล้วก็ตอบ false นะคะ เพราะว่าพนมเปญแล้วจริงๆเป็นเมืองหลวงของประเทศกัมพูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาดู preview หน่อย ตอนนี้ไป5ข้อแล้วนะคะดู อันนี้ก็เป็นคำตอบสั้นๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็น true or false นะคะ ต่อไปนะคะที่เราจะมาดูนะก็คือ show your work นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า show your work สามารถทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยก็คือพิมพ์คำถาม แต่ว่าที่จะมีลักษณะเด่นออกมาก็คือ edit background edit background ในตัวนี้ก็คือเราสามารถให้นักเรียนนะคะ เขียนหรือว่าตอบอะไรก็ได้ ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ก็จะครูให้โจทย์มา แล้วก็ให้นักเรียนแสดงวิธีทำได้เลย หรือว่าเราจะเพิ่มรูปภาพ ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ เราอัปโหลดรูปภาพเป็นแผนที่ทวีปเอเชียมานะคะ แบบนี้ อันนี้รูปอาจจะใหญ่ไปนะคะ โอเคในรูปนี้ภาพเห็นเต็มนะคะ เราก็จะแอด รูปภาพนี้ขึ้นมานะคะ ถามว่ารูปภาพนี้แล้วเราจะให้นักเรียนทำอะไร เดี๋ยวเราไปสร้างโจทย์กันนะคะ ว่ารูปภาพนี้นักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้าง เรียบร้อยค่ะ เราสร้างโจทย์ของเรามาเรียบร้อยนะคะ ว่าให้นักเรียนวงกลมธงที่อยู่ในประเทศอาเซียน ตรงนี้ก็ชัดเจนนะคะ ว่านักเรียนจะต้องเข้าไปวงกลมในรูปภาพนี้นะคะ ว่ารูปไหนคือธงประเทศที่อยู่ในประเทศอาเซียนบ้าง ค่ะ อันนี้ก็คือในตัวโปรแกรมที่ให้ฟรีมานะคะ ในการสร้างข้อสอบของเราก็จะมีทั้งหมด6ข้อและที่เราติดค้างไว้ตอนแรกนะคะว่า นี่ ข้อสอบของเราหัวข้อเรื่องจำนวน6ข้อ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูวิธีการที่จะให้นักเรียนเข้ามาทำข้อสอบว่าเราจะสามารถทำให้นักเรียนทำข้อสอบของเราได้ไหมเราก็เข้าไปที่ Assign ค่ะ เมื่อเรากดไปที่ Assign ก็จะเจอกับหน้านี้ค่ะ ในที่นี้เราก็จะเลือกเป็น Guest Student นะคะ นั่นก็คือให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาทำข้อสอบของเราได้ค่ะ แล้วกด Assign เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นหน้าที่ให้นักเรียนของเรานะคะ ได้เข้าไปที่ goformative.com แล้วก็ให้ใส่โค้ดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองก๊อปไป อันนี้สมมุติว่าเราเป็นนักเรียนนะคะ ก็จะขึ้นกับหน้านี้มาค่ะ ก็คือให้เราใส่โค้ด เราก็เอาตัวนี้นะคะ ตอนที่ให้นักเรียนทำเราก็โชว์ตัวนี้ให้นักเรียนดูเพื่อที่ให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ ได้กรอกไป เราก็ได้โค้ดของเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกไหม DQ8 4DD โอเค แล้วก็กดนี้ก็จะเข้ามาที่หน้า ให้เรา sign up หรือว่า login เข้าไปตรงนี้แล้วใส่เป็นชื่อ ให้เราลองชื่อจริงกับสกุลไปนะ แล้วเราก็กด join in ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรากด join in เข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับหน้าคำถามที่เราได้สร้างไว้ แต่ว่าในที่นี้จะสมมติว่าเราเป็นนักเรียนนะคะ ก็ให้เรา ตอบ ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากใส่โค้ดเข้ามานะคะ เราก็จะลอง ตอบไปอันนี้ก็คือคำตอบที่เราได้ตอบไปนะคะ ก็พิมพ์ไป อันนี้ก็อาเซียนประกอบด้วยประเทศก็ตอบ10ประเทศ ประเทศใดคือประเทศสมาชิกอาเซียนก็มีไทย ลาว สิงคโปร์ เวียดนาม กัมพูชา แต่ว่าพอมาปริญญากรุงเทพก็ตั้งขึ้น อันนี้คือเราตอบมา3ข้อแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตอบผิดดูบ้างว่าในตัวของโปรแกรมจะขึ้นยังไงหากเราตอบผิดนะคะ เอาเป็น 2 5 20 42โอเค แล้วก็พนมเปญเป็นชื่อประเทศเราใช่หรือไม่เราต้องลองตอบเป็น ไปก็คือถูกแต่จริงๆก็คือผิดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนวง ที่อยู่ในประเทศอาเซียนนะเราลอง ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นกับ นะคะว่า จะให้นักเรียนทำแบบไหน เดี๋ยวเราลองมา ก็เป็น มี จีน นี้ ถ้าสมมุติว่านักเรียนตอบครบ10ประเทศก็ให้คะแนนที่คุณครูนะคะ ว่าจะให้คะแนนยังไง ลดหลั่นกันไป ถ้าตอบไม่ครบเราลองตอบแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็ ว่าคุณ นักเรียนยังไงเราตอบไป1 2 3 4 5 6 7 8 8ประเทศนะคะ เอา สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้ว แล้วกด Submit ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็ กับว่าเราจะกดออก ได้เลยหรือว่ากด log out ก็เดี๋ยวเราไปดูในตัวโปรแกรมที่เราจะตรวจคะแนนนักเรียนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ลองทำไปดูนะคะ เมื่อกี้เราลองใช้ไป ก็จะขึ้นว่าทำถูกกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ PP นะคะทำถูกหมด 40% แล้วก็เหลืออีก1ข้อที่ไม่ได้ตรวจนะคะ ก็ที่เราได้ลองใส่ผิดไปกับใส่คำตอบผิดไปนะคะ ก็ ข้อ 6 อันนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะให้คะแนนนักเรียนยังไงนะคะ อันนี้เราก็ อันนี้ให้เป็นถูกก็จะเท่ากับว่าถูกหมด 50% นะคะ แต่ว่าถ้าผิด จะให้คะแนนเป็น0ก็เท่ากับว่าถูกแค่ 33% ถูกแค่2ข้อนะคะ ค่ะ ก็สำหรับโปรแกรม ขีดตรงนี้นะคะ ก็จะสะดวกกับครูมากในการที่สร้างข้อสอบขึ้นมา แล้วก็สามารถตรวจในโปรแกรมได้เลยนะคะ ให้คะแนนได้เลย ก็ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนอกจากโปรแกรม Kahoot หรือว่าอะไรที่มีลูกเล่น อาจจะคล้ายๆกันหรือว่าโปรแกรม อาจจะทำบางตัวอาจจะทำไม่ได้เท่านี้นะคะ ก็อยากให้คุณหลายๆคนนะคะ ได้ลองฝึกการใช้โปรแกรมนะคะ เพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับในอนาคตมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสอนใช้โปรแกรม Formative ไว้เพียงเท่านี้ก็ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ